เพื่อนพี่น้องร่วมชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทั้งหลายครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่รู้จักผมนะครับ แต่วันนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าไอ้นี่มันเกิดขลังอะไรขึ้นมาถึงใส่หมวกตำรวจขึ้นมาบนเวทีเนี่ย ขอเรียนว่าผมเป็นตำรวจครับ ผมมีวันนี้เพราะท่านทั้งหลายให้ครับ ผมขอใช้เวลาเพียงเล็กน้อย อยู่กับท่านที่นี่เพราะว่าสักประเดี๋ยว จะ เลยไปที่เวทีมัคควานเพื่อพบกับลูกหลานของเราที่กำลังคอยอยู่ที่นั่น ผมคิดว่า ถึงวันนี้เป็นที่เข้าใจกัน ถูกต้อง ทุกทุกฝ่ายทุกคนแล้ว ว่า รัฐบาลนี้ไม่ได้มีความจริงใจกับเรา การถอนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเป็นแต่เพียงการสับขาหลอก ที่จริงผมอยากจะเรียกว่าสับหางหลอกนะครับ เพราะคนคนพวกนี้ไม่คนพวกนี้ไม่มีขามีแต่หาง ในขณะที่กำลังทำให้เราตายใจว่ากฎหมายฉบับนี้จะถูกถอนออกแล้วไม่มีผลบังคับ เขาก็ทำอย่างอื่นต่อไป ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า แอบ เอาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แก้ไขเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ สามารถเจรจาความเมืองได้โดยไม่ต้องมาบอกพวกเราก่อน แล้วในขณะที่กำลังพูดถึงเรื่องการปรองดอง พูดถึงเรื่องการ set zero นับศูนย์ใหม่เนี่ยนะครับ ก็เอาพวก พลพรรคเสื้อแดงของทักษิณเข้ามาในกรุงเทพ และเห็นได้ชัดทีเดียวว่าเอามาเพื่อจะมาเผชิญกับเรา เขาบอกว่าในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เขาจะเอา เสื้อแดงเข้ามาเป็นแสนมาชุมนุมในกรุงเทพ ขอเรียนว่า ถึงแม้เขาจะมาได้แสนจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแสนที่มาเพราะกำลังเงิน แต่ไม่ได้มาด้วยกำลังใจเหมือนพี่น้องทั้งหลายกับผมในขณะนี้ ขอให้ฟังคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ที่กำลัง ชี้แจงเราเชิญชวนเราให้ต่อสู้ด้วยความสงบ โดยไม่มีอาวุธ โดยพลังอย่างเดียวผมเชื่อว่าเราชนะไม่ว่าเสื้อสีอะไรทั้งสิ้น เราต้องยอมรับว่าขณะนี้เป็นเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน และผู้ชนะจะได้แก่ผู้ที่สามารถกุมสติได้มั่นคงเท่านั้น เพราะฉะนั้น อย่ากลัว อย่าวิตก ถ้าหากว่าเราผนึกกำลังกันอย่างนี้ ไม่มีทางที่ศัตรูที่ไหนจะแทรกเข้ามาทำลายเราได้ และผมขอสนับสนุนถ้อยคำของคุณถาวรเสนเนียมเมื่อสักครู่นี้ ที่ท่านบอกว่า ตำรวจดีๆยังมีอยู่เยอะ ผมยังมีเพื่อนพ้อง รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอยืนยันถ้อยคำของคุณถาวรว่าตำรวจส่วนใหญ่เป็นตำรวจดี ขณะนี้บางส่วนอาจจะจำเป็นที่จะต้องมายืนเผชิญหน้ากับเรา ในเครื่องแบบปราบจลาจลแต่ผมขอเรียนว่าส่วนใหญ่นั้นไม่เต็มใจที่จะปราบประชาชนเลย เพราะฉะนั้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากันเวลานี้มันยังไม่ได้เผชิญหน้าครับแต่ว่าด่านหน้าของเราที่มัฆวานนั้นเผชิญกันอยู่ เมื่อต้องเผชิญหน้ากันกรุณาใช้อย่าใช้อารมณ์กับตำรวจนะครับแล้วก็พูดกันดีๆถ้าเผื่อเขาจำเป็นจะต้อง ต้องบุกรุกเข้ามาเราก็ถอยให้เหมือนอย่างที่คุณสุเทพได้เคยเคยชี้แจงแล้วนะครับ แล้วขณะนี้เป็นเวลาของการรอคอย เวลารอคอยวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุดก็คือว่าอย่าฟุ้งซ่านนึกไปข้างหน้านึกว่าจะชนะหรือเปล่านึกว่าจะแพ้ไหมนึกว่าอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ครับ อยู่กับปัจจุบันในขณะนี้อยู่กับพวกเรา แล้วก็ ขอให้มั่นใจในพลังของเรา ผม ยังจะกลับมาอยู่กับพี่น้องอีก อาจจะประมาณไม่ได้ว่ากี่ครั้งนะครับ สังขารมันไม่ค่อยดีนักแต่ว่าทุกครั้งที่สังขารดีขึ้นก็จะมาอย่างที่เห็นในคืนนี้ ขอขอบพระคุณท่านพี่น้องทั้งหลายที่เป็นกำลังใจให้ผมต่อสู้ แล้วก็ขอกราบลาเพื่อจะไปพบกับลูกหลานที่มัฆวานนะครับ